โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมการทดลองที่ หนึ่งจุดเจ็ด การเคลื่อนที่แบบสั่นเสร็จแล้ว เราลองมาดูคำถามท้ายบทกัน มีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อ นักเรียนเปิดชีตไปในหน้า สิบ เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ขณะลูกตุ้มอยู่นิ่งที่จุด O แรงลัพธ์ที่กระทำต่อลูกตุ้มมีค่าเป็นเท่าไหร่ จำได้ไหมคะ จากที่ครูทำกิจกรรมสาธิตให้นักเรียนดูเมื่อกี้ จุด O ก็คือจุดที่ลูกตุ้มหรือว่าตัวน็อตอยู่นิ่งๆตอนแรก เขาถามว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อลูกตุ้มมีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่า แรงลัพธ์ที่กระทำต่อลูกตุ้มจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ข้อสอง ถามว่าหลังปล่อยให้ลูกตุ้มแกว่ง ตำแหน่งใดบ้างที่ลูกตุ้มมีความเร็วเป็นศูนย์และตำแหน่งใดที่ลูกตุ้มมีความเร็วสูงสุด ตำแหน่งที่ลูกตุ้มมีความเร็วเป็นศูนย์ก็คือที่ตำแหน่งไหนคะ จากการทดลองเมื่อกี้ คือจุด A และ B นั่นเอง ทำไมณตำแหน่ง A และณตำแหน่ง B ลูกตุ้มความเร็วนะคะ ความเร็วของลูกตุ้มจึงมีค่าเป็นศูนย์ จำการทดลองได้ไหมคะ A ก็คือจุดที่ครูดึงตัวน็อตหรือลูกตุ้มทำมุมน้อยๆนะคะ กับเส้นที่เป็นจุด O ฉะนั้นก่อนที่จะปล่อยลูกตุ้มอยู่นิ่ง ความเร็วจึงมีค่าเป็นศูนย์ เมื่อปล่อยผ่านไปจุด O O ไป B ก่อนที่ B จะเป็นไง เคลื่อนกลับมา มันต้องหยุดก่อน ฉะนั้นจุด A และ B จึงมีความเร็วเป็นศูนย์ เช่นเดียวกัน ตำแหน่งที่ลูกตุ้มมีความเร็วสูงสุดก็คือณตำแหน่ง O นั่นเอง ทีนี้มาดูในข้อถัดไปค่ะ ความเร็วของลูกตุ้มขณะเคลื่อนเข้าหาจุด O และเคลื่อนที่ออกจากจุด O มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร กรณีที่หนึ่ง ความเร็วของลูกตุ้มขณะเข้าหาจุด O นั่นคือความเร็วจะมีค่าเพิ่มขึ้น ตรงกันข้าม ขณะที่เคลื่อนที่ออกจากจุด O ความเร็วจะมีค่าลดลงนะคะ สี่ ความเร่งของลูกตุ้มขณะเคลื่อนเข้าหาจุด O และเคลื่อนที่ออกจากจุด O มีทิศเป็นอย่างไร อันนี้พูดถึงความเร่งจำกันได้ไหมนะคะ กรณีที่หนึ่ง ความเร่งของลูกตุ้มเคลื่อนเข้าหาจุด O ทิศทางนะคะจะมีทิศเดียวกับความเร็ว หรือจะมีทิศเข้าหาจุด O นั่นเอง แต่ในกรณีที่ความเร่งของลูกตุ้มเคลื่อนออกจากจุด O จะมีทิศทางตรงกันข้ามกับความเร็ว หรือมีทิศออกจากจุด O นั่นเองนะคะ ทีนี้ด้านล่างมันจะมีให้นักเรียนวาดภาพการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มจะมีอยู่สามกรณีนะคะอ่ะดูไปเลยละกัน มีอยู่สามกรณี กรณีที่หนึ่งค่ะ ขณะที่เคลื่อนที่เข้าหาจุด O อ่า อันนี้คือจุด O หรือว่าลูกตุ้มที่อยู่นิ่งๆ จำการทดลองได้นะ หลังจากนั้นครูนะคะ จับ ลูกตุ้มหรือว่าน็อตที่อยู่ตรงนี้ให้ ทำมุมน้อยๆทางด้านนี้ก็คือณจุด A จากนั้นครูปล่อยไปค่ะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของลูกตุ้มก็คือจาก A ไปยังตำแหน่ง O และเมื่อมาถึงตำแหน่ง O ปั๊บมันก็จะอยู่ณจุดเดิม หลังจากนั้นมันก็จะเป็นไงคะ ผ่านไปยัง จุด B จนสุดท้ายนะคะ พอไปถึงจุด B ปั๊บ มันก็เป็นไง เคลื่อนที่กลับมาณตำแหน่ง O O มา A เคลื่อนที่กลับไปกลับมาอยู่ในลักษณะนี้ เราเรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบสั่น ฉะนั้น จากกิจกรรมการทดลองนี้ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้อย่างไร เดี๋ยวครูมีผลการทดลองให้ แต่ให้นักเรียนจดลงไปในหน้า สิบเอ็ด ด้านล่างที่ว่างๆ เพราะหน้านี้เต็มแล้วนะคะอ่ะมาดูกันว่า ผลการทำกิจกรรมที่เจ็ด เป็นอย่างไร อ่ะอันนี้คือผลการทดลองที่ครูได้สาธิตการทดลองไปเมื่อกี้ จากกิจกรรมที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ การเคลื่อนที่แบบสั่น สรุปได้ก็คือการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบกลับไปกลับมาซ้ำแนวเดิม ย้ำนะคะก็คือซ้ำแนวเดิม มีทิศของความเร่งเข้าสู่จุด O ซึ่งเป็นจุดของการเปลี่ยนทิศทางของความเร่ง แสดงว่าที่จุด O วัตถุมีความเร่งในแนวการเคลื่อนที่มีค่าเป็นศูนย์และแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ในแนวการเคลื่อนที่ที่กระทำต่อลูกตุ้มจะมีค่าเป็นศูนย์เช่นกัน ฉะนั้นเราจะเรียกตำแหน่ง O ว่าตำแหน่งสมดุลนะคะ